สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของ New Normal ทางการศึกษายุคหลังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ เท่าที่เราทราบกันดีนะครับว่าโควิด -19 เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายด้านนะครับ ต่อสังคมของพวกเรานะครับ คล้ายๆกับสึนามินะครับ มาอย่างรุนแรงถาโถมเข้ามา แล้วก็ส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างไม่ว่าที่ตัวบุคคลนะครับ ทางด้านสภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพทางด้านสังคม ทางด้านเศรษฐกิจจิตวิทยา แล้วก็รวมไปถึงตัววัฒนธรรมการเรียนรู้ด้วย บุคคลก็ต้องอยู่ห่างกันนะครับทำเรื่องของ social distancing การเว้นระยะทางสังคม สิ่งที่เป็น new normal สำหรับในสังคมยุคใหม่ที่เราเห็นภาพก็คือเรื่องของการทำความสะอาดนะครับ การล้างมือ การสวมใส่แมส การเน้นเรื่องของสุขภาพอนามัยนะครับทำร่างกายให้แข็งแรง แล้วที่สำคัญก็คือไม่อยู่ในบริเวณที่มีผู้คนอาศัยอยู่เยอะๆนะครับ หรือ crowded ฉะนั้นสิ่งที่โควิด -19 ได้ส่งผลกระทบทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ส่งผลทำให้การจัดการศึกษาของเราก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะครับ ซึ่ง New Normal ทางการศึกษาที่เราค้นพบนะครับ แล้วเราก็จะเห็นภาพนี้บ่อยๆ ก็คือเรื่องของการเปิดปิดโรงเรียน แล้วก็ให้นักเรียนเรียนที่บ้าน ครูสอนผ่านออนไลน์ ซึ่งเทคโนโลยีทางการเรียนการสอนเนี่ยก็เริ่มพัฒนาแล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก่อนโควิด และสิ่งที่เห็นผลชัดก็คือในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด มีคนถามว่าแล้วหลังการแพร่ระบาดเทคโนโลยีเหล่านี้ยังอยู่ไหมคำตอบคือยังอยู่ครับ แต่จะมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เทคโนโลยีในที่นี้ก็คือพวกเครื่องไม้เครื่องมือพวกกระบวนการในการส่งผ่านความรู้ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เราเห็นก็คืออายุของความรู้สั้นลง เพราะว่าโลกเชื่อมต่อกันด้วยระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และก็โลกออนไลน์นะครับ ฉะนั้นความรู้มาเร็วไปเร็วนะครับ อายุของความรู้สั้นลง สังคมเริ่มไร้พรมแดนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของเชื้อชาติ ศาสนาวัฒนธรรมตอนนี้เชื่อมกันด้วยโลกของอินเทอร์เน็ต สังคมแห่งการเรียนรู้นะครับ ความรู้เข้ามากระทบเราทุกวันทุกเวลา เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขออย่างเดียวคือให้เรามีเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มีสมาร์ทโฟน มีโทรศัพท์ สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้สังคมแห่งการเรียนรู้ของเราเปลี่ยนแปลงไปจากอดีต สิ่งนี้ที่เรียกว่า New Normal New Normal คือความเป็นปกติใหม่ ซึ่งเราทำย้ำๆจนคุ้นชินนะครับ จากสิ่งที่เราก็เป็นเรื่องใหม่ จนกลายเป็นเรื่องปกติ New Normal ทางการศึกษาที่เราจะเห็นอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆสำหรับการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือในการสื่อสารนะครับ เทคโนโลยีทางการสื่อสาร ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆสำหรับการเรียนรู้ที่อำนวยความสะดวกให้ผู้คนสามารถเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น แม้ว่าจะเรียนอยู่ที่บ้านนะครับ หรือทำกิจกรรมอื่นๆนะครับ จากระบบออนไลน์ก็ตาม เมื่อโลกเปลี่ยนไปนะครับจากเดิมเราเชื่อในเรื่องของศิลปะวิทยาการต่างๆหรือ liberal art เราเรียกว่าศิลปศาสตร์ แต่ศิลปศาสตร์ปัจจุบันเริ่มเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของการบูรณาการศาสตร์เข้าไป หรือเราเรียกง่ายๆคือเรื่องของ STEM ศึกษาซึ่งก็ไปตรงกับแนวคิดของเรื่องของการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการก็มีการนำเรื่องของวิชาเฉพาะก็คือเรื่องบางเรื่องที่เราศึกษาเป็นเนื้อหาสาระตามวิชาเอกขณะเดียวกันต้องศึกษาวิชาทั่วไปถ้าในอุดมศึกษาเรียกว่าหมวดวิชาศึกษาทั่วไปอันนี้เรียนรู้ตัวเองเรียนรู้คนอื่นแล้วก็อยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขนะครับ ขณะเดียวกันเราต้องเรียนรู้ในเรื่องของวิชาชีพที่ใช้ในการทำมาหากิน ในหลักสูตรที่เป็นยุค New Normal เนี่ยก็ต้องมีการหลอมรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาเฉพาะวิชาทั่วไปแล้วก็วิชาชีพหลอมรวมก็เป็น interdisciplinary เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตการปรับตัวและการอยู่รอดให้ได้นะครับ ถัดมานะครับการเรียนรู้จากเรื่องที่เราอยู่ในชุมชนสังคมที่เราอยู่ค่อนข้างจะแคบลง แต่ว่าเรื่องของ global หรือเรื่องของโลกภาวะปัจจุบันเราจะเห็นว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบไม่ว่าจะเป็นทางด้านมิติสังคมเศรษฐกิจนะครับ ทำให้โลกกลายเป็นโลกใบเดียวกัน ตอนนี้ยูเนสโกเกิดแนวคิดก็คือการจัดการศึกษาทำยังไงจะออกแบบหลักสูตรยังไงที่ทำให้คนเชื่อมโยงในเรื่องของเรื่องเดียวกันก็คือเรื่องของ global เขาใช้คำว่า Supra curriculum หรือหลักสูตรแบบใหญ่เลยนะครับ Supra curriculum ก็จะตรงแนวคิดกับ Global Citizenship Education หรือ GCED นะครับก็นำไปสู่เรื่องของแนวคิดที่เรียกว่า curriculum of things ซึ่งหมายถึงการเรียนรู้ผ่านตัวหลักสูตรเหล่านี้นะครับรวมแทบทุกสิ่งทุกอย่างจะคล้ายกับแนวคิดเรื่องของ IoT หรือ Internet of Things ก็คืออินเทอร์เน็ตสามารถสั่งการได้ทุกอย่างเช่นเดียวกันนะครับในแนวคิดเรื่องของ curriculum of things ก็จะเน้นเรื่องของ peaceful ก็คือเรื่องของสันติภาพ tolerant ความอดทนนะครับการอยู่ร่วมกัน inclusive นะครับคือการเรียนร่วมนะครับ secure ก็คือเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของ sustainable อันนี้เป็นเรื่องของแนวคิดที่ยั่งยืนนะครับพูดง่ายๆ curriculum of things ในโลกของอนาคตหลังยุคโควิดจะเป็นหลักสูตรที่เน้นเรื่องการบูรณาการการอยู่ร่วมกันการเข้าใจและก็การอยู่ร่วมโดยอาศัยเรื่องของแนวคิดความยั่งยืนหรือ sustainable development นะครับ สิ่งที่หลักสูตรและการเรียนการสอนที่ต้องพัฒนาต่อซึ่งจะตรงกับแนวคิดก็คือเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่เป็นเชิงปริมาณตอนนี้เราเน้นเรื่องของเทคโนโลยีเป็นอย่างมากนะครับให้ผู้เรียนเข้าถึงเรื่องของแหล่งความรู้เรื่องของศิลปะวิทยาการต่างๆในขณะเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งก็พูดถึงเรื่องของการจัดการศึกษาที่เป็นเชิงคุณภาพก็คือผู้เรียนต้องเข้าใจความรู้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในอย่างเหมาะสมหรือเกิดในเรื่องของ self reflection เพราะอายุของความรู้มันสั้นลงฉะนั้นการที่จะนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้ ทำอย่างไรให้ผู้เรียนนั้นเข้าใจเนื้อหาสาระแล้วก็เอาไปสามารถแก้ปัญหานะครับก็เรียกว่า self reflection ตรงนี้ ซึ่งกระบวนการที่สำคัญในกระบวนการเรียนการสอน และก็หลักสูตรที่ต้องพัฒนาคือเรื่องของ TPACK TPACK เป็นแนวคิดเรื่องการบูรณาการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีศาสตร์การสอน แล้วก็เนื้อหาวิชา หลอมรวมกันเพื่อส่งผ่านให้กับผู้เรียนนั้นได้พัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ ส่งเสริมทำให้เกิดสมรรถนะทางการเรียนรู้นะครับ ซึ่งในท้ายที่สุดนี้ผมก็นำเสนอแนวคิดเรื่องของ New Normal ทางการศึกษายุค post COVID 19 ท่านจะได้แนวคิดได้ไอเดียสำคัญสำคัญนะครับ ถ้าจับประเด็น keyword ก็คือเรื่องของ Supra curriculum นะครับ เรื่องของ curriculum of things นะครับ แล้วก็แนวคิดเรื่องของ sustainable development ซึ่งแนวคิดเหล่านี้จะอยู่ในยุคหลังโควิด -19 แม้ว่าเทคโนโลยีจะดีขนาดไหน แต่การเรียนรู้หัวใจสำคัญก็คือผู้เรียนได้เรียนรู้และพัฒนาตนเอง รู้จักวิธีการแก้ปัญหา แล้วก็รู้จักพัฒนาแนวทางการเรียนรู้ของตัวเองเพิ่มเติมนะครับ